ค่ะมาต่อกันในเรื่องของการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติกันบ้างนะคะในพื้นที่ของฝั่งอันดามันค่ะก็ได้มีการฝึกซ้อมในเรื่องของการรับมือกับภัยพิบัติโดยเฉพาะภัยสึนามินะคะภายใต้แนวทางหรือว่าหลักคิดของ C-MEX ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ กระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะจัดการฝึกกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติภายใต้การบริหารวิกฤตการระดับชาติด้านสาธารณภัย C-MEX ยี่สิบห้า จำลองสถานการณ์ภัยสึนามิพร้อมกันใน หก จังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันได้แก่ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง สตูล และภูเก็ต ซึ่งการฝึกครั้งนี้ค่ะมีนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดการฝึกพร้อมด้วยนายภาสกรบุญยลักษณ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงโดยมีผู้แทนสถานกงสุลจาก เก้า ประเทศร่วมสังเกตการณ์
ปีนี้ค่ะก็เป็นปีที่สำคัญที่เราอยากที่จะให้ทุกคนได้ตระหนักถึงภัยธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะคะแล้วก็มีความรุนแรงขึ้นฉะนั้นแล้ว การรวมพลังที่หลายๆหน่วยงานด้วยกันที่เข้ามาร่วมกันฝึกเนี่ยค่ะจึงเป็น ส่วนที่สำคัญมากๆที่จะทำให้สร้างการรับรู้ไปสู่พี่น้องประชาชนได้สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าทางภาครัฐเองมีความพร้อมแล้วก็ใน บทเรียนหลายๆครั้งที่ผ่านมาเมื่อเกิดภัยนะคะเราก็ได้ถอดบทเรียนนั้นแล้วก็นำมาปรับปรุงเพื่อที่จะให้เกิดความสูญเสียนะคะน้อยที่สุดที่เราสามารถป้องกันได้ค่ะฉะนั้นในเรื่องของบุคลากรนะคะเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเรามีพร้อมอยู่ในพื้นที่และเราก็ยินดีให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันไม่ว่าในพื้นที่นั้นนะคะจะเป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานใดแต่หน่วยงานสนับสนุนสามารถที่จะเข้ามาเติมเต็มให้ภารกิจนั้นประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ค่ะสำหรับการฝึกซ้อมเสมือนจริงครั้งนี้ได้เปิดสัญญาณเตือนภัยร่วม สิบ จุดในพื้นที่เสี่ยงภัยทั้ง หก จังหวัด ทั้งทดสอบการทำงานของระบบแจ้งเตือนและความพร้อมของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในภาคสนามพร้อมอพยพประชาชนตามแผนเผชิญเหตุของแต่ละจังหวัดซึ่งถือเป็นการทดสอบการเชื่อมโยงของกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติกับศูนย์บัญชาการในพื้นที่สร้างความพร้อมทั้งระบบเพื่อปกป้องชีวิตประชาชนลดความสูญเสียและส่งเสริมศักยภาพของแต่ละจังหวัดในการรับมือภัยพิบัติในระยะยาวทั้งนี้ค่ะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะสรุปบทเรียนจากการฝึกในครั้งนี้เพื่อนำไปพัฒนาคู่มือและแนวทางการปฏิบัติให้เหมาะสมกับพื้นที่เพื่อการจัดการภัยพิบัติมีประสิทธิภาพและสร้างความเชื่อมั่นแก่ทั้งประชาชนในประเทศและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ